มันสั้นตีนพันไส้ไส้พันตีนอ๋อ
เมนูเด็ดของร้านปิ้งแบ้นี่พี่น้องนี่
ไส้พันตีน
ตีน ตีนพันใส่คือเอาตีนมาเอาใส่
ตีนพันไส้เห็นบ่
ใส่พันตีน
มาพันตีนเออใส่พันตีน
มามาโอ้
มื้อนึงจะได้กินมื้อนึงนี่จะได้ประมาณได้ขายแค่สองโต๊ะ
อ๋อ
สองจาน
เพราะโต๊ะหนึ่งมันมีแค่
มามาขออนุญาตใส่มือครับ
สี่ตีน
สี่สี่ตีนครับ
ใส่มือเด้อโอ้ยมันจับยาก
ผู้ใดมาซาบ่ได้กิน
เอามามาทราบไปกินเนาะเอาลองเบิ่งครับ
โอ้
พอดีคนละตีนเลยใส่พันตีนทุก
ใส่เจ้านะ
เป็น
คน
ไส้พันตีน
เมนูเด็ดของร้านเนี่ย
ตีนแบะนี่
ใส่พันตีนหรือตีนพันใส่กันแล้วแต่
แมนแมน
เมนูเด็ด
ใส่แล้วครับพันตีน ได้ป่ะ
อ้าวชิมเลย
คนละตีนคนละ
ตีนมันไส้ป่ะ
เอาเดี๋ยวซิมเดี๋ยวซิมแป๊บนึง
เมนูนี้
ชิมเลยชิมเลย
ซื้อซื้อ
โอ้
ใส่พันตีนอ๋อ
ใส่พันตีนนะ
ยมันยากอุตส่าห์เลยล่ะ
เนี่ย
ให้คนชิมให้บอกอ่ะนี่อ่ะให้หมูกระทับชิมก่อน
อ่านี่นะอ่ะ
นี่
ไผไผ
ซิมแล้วซิมแล้ว
ไผบ่กินบ่
ตีนตีนผู้แรก <laughs> กินตีนผู้แรกก็
หืมเป็นไงรสชาติ
ไส้พันตีนหรือว่าตีนพันไส้หนึ่งสองสาม
ก็ได้
มันก็จะเป็น
อืม
มันก็ได้แฮนกระดูกครับ
<laughs> ได้เห็นกระดูก
อืมกระดูกล้วนๆเลย
กับใส่มีขม
แสบแสบมันก็สิขมเพียจังหน่อย
อืม
อ๋อขมไส้ขมไส้พร้อม
ขมเพียขมใจ
อืม
ทุกคนเลย
ใส่
อืม
เพราะว่าเป็นไส้พันตีน
อืม
อืม